นะครับสองพัก2 นาทีต่อย2 นาทีพัก2 นาทีนะครับ ไม่ใช่ต่อย2 ชั่วโมงพัก2 ชั่วโมง ฝ่ายแดงนี่เต็มตัวแมนเต็มที่ คือ จ็อกกี้น้อย ศิษย์ศักดิ์เฉลียวฝ่ายน้ำเงินเพชรวังจันทร์ศิษย์ธงศักดิ์สาวหล่อ ดูกัน ให้ท่านพิจารณานะครับ วัฒนพงศ์มาพบผู้บรรยายด้วยนะครับ เดินเข้าหาแล้ว จ็อกกี้น้อย ดูโอ้โหมา หูมันใจมึงนะ เป็นสาวแล้วโอ้ย โอ้ย เรียบร้อยเลย มึงไปให้ยีนางตีเข่าเว้ย พอลูกพอสู่หมู่กันไม่ได้ดอก นั่นก็ไม่